เจ็ด เทคนิคการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูไตอย่างปลอดภัย ฟังโปรบีเลยค่ะ เทคนิคแรกก็คือเกี่ยวกับรูปแบบของการออกกำลังกาย จริงๆเนี่ยเขาแบ่งการออกกำลังกายออกเป็นสามเรื่องใหญ่ๆหลักๆนะ อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ cardio คือการ cardio นี่ก็จะเป็นวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำหรือเต้นแอโรบิกก็ได้ รูปแบบที่สองนะคะก็คือเป็นรูปแบบของการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เช่นการยกเวท มันก็จะเป็นการพยุงช่วยรักษากล้ามเนื้อของเราไว้ให้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็วิธีที่สามก็คือการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เช่นการทำโยคะเทคนิคที่สองออกกำลังกายนานแค่ไหนดี นานเท่าไหร่ดีนะแต่ละครั้งนะคะ เขาก็บอกว่า สามสิบ นาทีอย่างต่ำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเริ่มเลยมาก่อน วันแรกก็อย่าเพิ่ง สามสิบ นาทีก็ได้ อาจจะค่อยๆเป็น สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มในวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเพิ่มให้เป็น สามสิบ นาทีนะคะ หรือถ้าเกิดอีกหน่อยคุณเพิ่มได้เป็น สี่สิบถึงหกสิบ นาทีได้เนี่ย ก็ดีเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าต่อเนื่องยาว สามสิบ นาทีไม่ไหวนะคะ ก็อย่างน้อยก็ สิบห้า นาทีเช้า สิบห้า นาทีเย็นเนี่ย เขาก็ถือว่าสะสมไปนะว่าวันนั้นเนี่ยคุณได้ออกกำลังกายนะคะ สะสมครั้งละ สิบ นาทีนะ สามรอบต่อวันยังได้เลย เทคนิคที่สามนะ ทำบ่อยแค่ไหนดี เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย สามวันต่อสัปดาห์นะคะ ควรจะเฉลี่ยเฉลี่ยอย่างน้อยเนี่ย วันเว้นวันก็ยังดี เทคนิคที่สี่ เราจะออกกำลังกายเนี่ย หนักแค่ไหนดี หนักขนาดไหนเนี่ยมันก็เลยยากนิดนึง เพราะว่าความสามารถและก็สุขภาพพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันเนาะ เราก็เลยจะวัดโดยการที่แบบว่าคุณออกกำลังกายโดยที่ขณะออกกำลังกายเนี่ยยังพูดคุยได้บ้าง ไม่ใช่แบบโหยออกกำลังกายจนเออหายใจเหือเหือแล้วก็พูดอะไรไม่ได้ศัพท์ไม่ได้ความนั่นแปลว่าคุณอาจจะออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะ แล้วก็พอคุณนั่งพักก็สามารถที่จะกลับมาในสภาวะปกติไม่เหนื่อยหอบเนี่ยได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่มีการเจ็บกล้ามเนื้อ เทคนิคที่ห้านะคะ ก็คือแล้วช่วงเวลาไหนของวันนะถ้าเกิดจะออกกำลังกายเนี่ย เขาก็บอกว่าอย่าออกกำลังกายตอนที่มีอาหารในท้อง คือให้อาหารย่อยไปก่อน ก็คือหลังมื้ออาหารสักประมาณสองชั่วโมง ถ้าเกิดเปรียบเทียบเช้ากลางวันเย็นตอนไหนดี เขาก็บอกว่าเออเช้าหรือไม่ก็เย็นก็จะเป็นเวลาที่ดีนะ แล้วก็ไอเย็นเนี่ยสำคัญอีกทีก็คือเย็นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าอย่าให้ใกล้เวลานอน เขาบอกว่ามันจะเป็นการทำให้ร่างกายของเรามันยังตึงตัวอยู่ ทำให้เรานอนไม่หลับ เทคนิคที่หกก็คือเราควรจะหยุดออกกำลังกายเมื่อไหร่ เขาบอกว่าควรจะหยุดเมื่อเราเหนื่อยมาก หายใจไม่ทัน เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็วมาก หรือเต้นผิดจังหวะ ท้องไส้ปั่นป่วน เป็นตะคริว มึนเวียนศีรษะ ถ้าคุณมีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ หยุดก่อนนะ หยุดก่อน หยุดพักเลยนะคะ มาถึงเทคนิคสุดท้ายค่ะ เทคนิคที่เจ็ด ไม่ควรออกกำลังกายเมื่อ คุณมีไข้ หรือว่าคุณอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนรอบที่จะล้างไตฟอกไตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คือร่างกายจะอ่อนแอลงเนี่ยนะคะ ก็วันนั้นไม่ออกกำลังกายก็ได้ เปลี่ยนเวลาการทานยา สภาพร่างกายเปลี่ยนแปลง ทานอาหารมากเกินไป หรือมีปัญหากับข้อหรือกระดูกนะคะ ก็หยุดออกกำลังกายก่อน จัดการปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยออกกำลังกายค่ะ บีมีตัวช่วย บีมีสารอาหารสองตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยบำรุงฟื้นฟูไตนะ คุมเรื่องความดันโลหิต แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะ สองตัวนี้นะบำรุงตับไตนะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารแบบเจล ก็สามารถที่จะแอด คิว อาร์ Code มาได้ หรือจะโทรศัพท์มาคุยกันก็ได้นะ ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ บีก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ยินดีมากเลย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย